สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ชื่อรายการนะคะ Cooker Style Cherry เพื่อแม่ที่รักนะคะ วันนี้นะคะเราจะเสนอเมนูเป็นเมนูสุขภาพ มะม่วงสุก ค่ะ มะม่วงสุก ข้าวมูลด้วยข้าวเม่าและไรซ์เบอร์รี่นะคะ ขออนุญาตพูดภาษาอีสานปนด้วยนะคะ รายการที่หนึ่งก็คือเป็นข้าว รายการที่หนึ่งก็คือเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่นะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ตัวนี้ค่ะ นี่คือข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ตัวนี้ สีม่วงๆนี้นะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเขาต้องแช่ไว้1คืน เพราะถ้าไม่แช่มันจะแข็งนะคะ อันที่สองเป็นข้าวเม่า ค่ะข้าวเม่าคือตัวนี้นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวนี้มีข้าวเม่าที่เก็บไว้ได้เป็นปีแล้วนะคะ เคยทานได้ทั้งปีนะคะ สนใจซื้อสินค้าถามได้นะคะ เมื่อกี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็คือ ตวงถ้วยนี้นะคะ ก็คือ1ถ้วยครึ่งนะคะ ส่วนข้าวเม่าใช้1ถ้วยนะคะ เสร็จแล้วก็เป็นกะทิ หัวกะทิค่ะ หัวกะทิทั้งหมด300 กรัม ที่คั้นแล้วเรียบร้อยที่เป็นน้ำนะคะ เรียบร้อย 300 กรัม ข้อที่4ก็คือเป็นน้ำเปล่า น้ำเปล่า 300 กรัม ก็คือเรา เอาข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ข้าวเม่ามาหุงรวมกันในหม้อหุงข้าวที่เราหุงทุกวันนี้ค่ะ ก็คือเอาหัวกะทิเทเข้าไปตรงนี้นะคะ ชั่งให้ได้300 กรัมก่อน แล้วก็เอาน้ำเปล่า กับ หัวกะทิรวมกันทั้งหมดให้ได้ทั้งหมด6ถ้วยครึ่งนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เกลือดำตัวนี้นะคะ เป็นเกลือสุขภาพนะคะ เกลือสุขภาพ 1 ช้อนชา แล้วก็มีมะม่วงนะคะ ตอนนี้เราไม่ทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เราทำข้าวเหนียวข้าวมูนด้วย ไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ข้าวเม่าค่ะ วิธีทำก็คือเราก็เอาส่วนผสมทั้งหมด ไรซ์เบอร์รี่ข้าวเม่าหัวกะทิกับน้ำเปล่ารวมกันเรียบร้อยเสร็จสรรพปุ๊บไปในหม้อหุงข้าวของเรานะคะ แล้วก็กดหุงตามปกติ ค่ะ เสร็จแล้ว ช่วงรอหุงข้าวก็จะปอกมะม่วงนะคะ ปอกมะม่วง ปอกมะม่วง ประโยชน์จากไรซ์เบอร์รี่กับประโยชน์จากข้าวเม่าจะเยอะมากเลยนะคะ เป็น เมนูสุขภาพด้วยตัวนี้ เสร็จแล้วค่ะ ปอกมะม่วงเสร็จแล้วค่ะ ข้าวเชอรี่หุงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักโชว์อย่างเดียวนะคะ ตอนหุงจะหอมกะทิมากเลยนะคะ นี่นะคะ มองไม่เห็นมั้งมืด ช้อนช้อนช้อนอยู่ไหนช้อนช้อน ช้อน ช้อน เอากะทิสดราดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จะ ไปถ่ายที่จานนะคะ จะให้ดูที่จานนะคะ น่าทานหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ข้าวขาวค่ะ เป็นข้าวไรซ์เบอรี่แล้วก็ข้าวเม่าค่ะ เป็นข้าวเพื่อสุขภาพนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตขายของค่ะ ก็ตอนนี้เชอรี่ขายจมูกข้าวนะคะ เป็นข้าว5สีถั่ว5สีงาขาวงาดำขมิ้นชัน บดเป็นผงชงดื่ม ใส่อาหารก็ได้ แล้วก็ใส่กาแฟโกโก้โอวัลตินก็ได้นะคะ สำหรับผู้สูงวัย แล้วก็ผู้ที่รักสุขภาพทานได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ สนใจติดต่อมาที่เบอร์โทรกับ ID Line ตัวนี้นะคะ ก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะคะ แล้วก็ วันนี้เป็นวันเกิดของพี่สะใภ้พี่นกกัญจรัตน์ด้วย เอาข้าวเหนียว ตัวนี้มะม่วงเป็น birthday แล้วกันนะคะ Happy birthday พี่สะใภ้พี่นกกัญจรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย